สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหมามีมีข่าวจะมาบอก ตอนนี้ช่อง NONON Family ใกล้จะครบ
ได้ครบ หกหมื่น
หกหมื่น subscribe แล้ว
subscribe แล้ว
เย้ และอย่างที่หมามีบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าหมามีจะแจกเพชร Free Fire เนี่ยในทุกๆ หมื่น subscribe นะ และตอนนี้ก็ใกล้ครบ หมื่น เต็มที่ เพราะฉะนั้นวันนี้หมามีก็จะมาบอกกติกา ก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยนะ ที่สำคัญกติกาของครั้งนี้เนี่ยคือ ให้ทุกคนพิมพ์ ยู ไอ ดี ที่ใต้คลิปนี้เลย คลิปนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะพิมพ์ข้อความส่งสติกเกอร์หรืออะไรมาก็แล้วแต่อย่าลืม ยู ไอ ดี นะ เพราะว่าหมามีใช้คอมเมนต์จากในคลิปนี้เท่านั้นนะ เพื่อที่จะไป random แล้วก็แจกรางวัลให้เด็กๆ จะแจกกี่รางวัล จะแจกกี่เพชร ยังไงก็คอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้มามีกับเด็กๆไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ